หนึ่ง
มาแล้วนะ
สอง
หนึ่งสองสาม
สาม งัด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 จะไปยังไงเอา เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยเด็กหน่อยขั้น เฮ้ย เฮ้ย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 
พี่ลงกระยันจะน้องได้ลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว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 
เฉยนั่งลง
เอ้
ครับเสียงด้วย
เสียงด้วย
เดี๋ยวไม่ต้องมองขนมเลย
เสียง
เสียงขอขอดีๆขอดีๆขอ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 ดีๆเฮ้ยขอหน่อยครับ
แกงตะกร้า อย่าแกงตะกร้าคือมือนั่นเด้อ
กระตาลอย
กระตาลอย
เอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นเอาเต้นเต้นเต้น
เฮ็ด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  หลงกับย่านตะหนองแย่งซีนเนาะ
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
มาพี่
ไปอาดลาด เครียดแล้วบ่ได้ใส่ตะกร้าเลยเครียดแล้ว
เอาเอาไปข้านมาอีกเจ็กรอบบ้างนะบ้าโอ้ยใจแม่เป็นลุมเมิดข้านซื้อกระได
<laughs> เป็นทางเลย
เอาเด้ง
อ่าคุณพี่ที่ชาพาหยอดตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
ไหนเอาไป โยไปเลยไปเลยแม่ลีรออยู่แม่ลีรออยู่เย้ โอ้โห
โอ
ก็หยอดตึงมอง้นะวะ
ฟาดโอ้ยโอ้ยว่างแล้ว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 โอ
ปล่อยเอาปล่อยปล่อยเอาไป ป้าจะรวยพรให้หนึ่งร้อยคะแนนคุณพี่วัชรีให้สองร้อยคะแนน
้ ฟา ด ความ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 
โอ้แมรี่ใส่กระตาให้กัน
ใส่ใส่ใส่ให้แม่เบิ่งแน่
ปาด
มึงให้แม่เบิ่งแน่ได้หลายบ่ใส่แม่ลี่ใส่ใส่หลายปานไหน
ปาดได้ตั้งพันหนึ่งเอาเอาแบงมูน้ำแบงมูน้ำเขียนลงไปลูกจากแม่ลีหนึ่งพันคะแนนเย่
โอ้ โอ้โหโห ขอบคุณค่ะ
เขียนลงไปเลยแม่ลีหนึ่งพันคะแนน สเก็ตให้นั่งแน่
กองเชียร์ด้วยค่ะผุนกองเชียร์
พี่หลงเอ้ยอย่าจะหน่อย
ทางนู้นกองเชียร์นะคะกองเชียร์น้อง
แม่รู้แล้วเฟิร์นฟังไม่ต้องเล่นแข่งกับน้องให้หลงแค่เล่นแข่งกับน้องไปเอาสเก็ตแล้วก็เอาลงขึ้น
<laughs> เอาลงขึ้นบ่ แมนบ่นอบัดนี้นอ
เฟิร์นเฟิร์น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฟิร์นไปไหนอ่ะ
สาวสวย ยืนเป็นกำลังใจนะคะ
ใช่ ให้พี่หลงเล่นแข่งกับดาวดีกว่า
เอากันจับได้เอากันจับพี่ลุงได้ล่ะ
ไม่คนอื่นจับดอกแต่บ่แม่นเฮียนเจ้าของ เขามั่นใจเฮียนเจ้าของ
เออคุณ โอ้ยยยยยไปแล้ว <laughs>
เอามาเล่นกับดาวเลย
มาตั้นได้ขึ้นเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วไหน
เกตตะกี้แลนโอเจตตะกี้แลนก่อนมันต้องลงจากพี่ไป มันต้องลงจากพี่ไปน้องจังสิไปได้
เอา
บอพอจะเอามาอ่านมองสิบบาท
เอา
ป้าหลงขึ้นอ่ะ
มาแล้ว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 โอ้
เฮ้ยเอาไปไว้ยัง
เอาไปนี่ล่ะวะสัน
จะไปหาของกินเว้ย
อ่า ที่เก็บของเขาเนาะ
เพิ่นสิว่าเอาตะกาบไปไว้หมองนั้นหามีพับว่างอยู่มันเคยว่างอยู่นั่นพะนะ
อืม
เคยเห็นพับว่างอยู่ตรงนั้นไง
มาเล่นแข่งกันออกมาเล่นแข่งกันออก
เอาเรามาดูกันนะคะระหว่าง
เดี๋ยว
พี่ฟางกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องดาวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยลงมาไปลงมาไป
เอาเอานิ่งเอาเอา
โอ้ พยอมให้พี่ฟางจับ
ขาก็อยากเดินเร็วๆลูกไปหาน้อง
เอาจับเลยลูกอุ้มมาเลยเออ เอา
มองเลย
โอ้พยอมลูกแหมเฮ็ดตัวแข็งไว้บ่อยากไปไป
แข็งไว้ว่าให้พี่ป้านุ่ม เออแม่พี่ป้านุ่ม
ไปแล้ว เรามาดูกันนะคะระหว่างน้องดาวกับพี่ฟางนะคะ
ของบ่คือเอ้ย
<laughs> มามาเลยมองเบรกที่อยู่บองใดเนาะบัดตานี่เนาะ อ้าว
เอา
หนึ่ง
มาแล้วนะ
สอง
หนึ่งสองสาม
สาม <laughs> ไปแล้วเบรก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  <laughs> เย้ อ้วนชนะแล้ว <laughs> โอ้ยนักเรียนยันตำต่อ
อยากตำต่อกับพี่น้อง
อุ้ยนุ่นแม่ลีได้อะไรมารอแล้วเออ เพิ่มพลังก่อนครับเพิ่มพลังก่อน
สองสาม
เอาชุดบาสนะครับ
วนพี่บ้านมา
ชุดบาสนะครับ บาสอยู่นี่ บาสอยู่นี่
วน
เจ้าให้พี่หลิว
เออเออบน บนไม่ถูก ไม่ถูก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 ้
โอ ยหักแมรี่แห้ง
ความกินบนบนมีของกินถอย
ไปเอาไปใหม่ไปไปไปค่อยไปชุดก่อนชุดก่อน
รู้ไหมถอยปะ
ชุดก่อนชุดก่อนชุดนี้ก่อน
ถอยถอย
ชุดนี้ก่อน
ไม่ยอมไม่ยอม
ไปเอาใหม่เอาใหม่อุ้มเอาใหม่
อ่อนอ่อนมีอ่อนนะคะมีอ่อนคุณ พี่ปีนะคะพี่ปี
ไม่ยอมแล้วป่ะดิ ไปป่ะดิไม่ยอมไปไหนเลยป่ะดิถอย
วนวนลูกพับแล้ววนลูกพับแล้ว
ไม่ยอม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จีน เอาเอา
มา แข่งเกสจีชุดบัส
ทุ่มคนทุ่มอ่ะ
ไปแล้ว
บอกอยู่นาน
อิ
ใกล้ได้กินอยู่นั่นเด้บัดนี้นอน
ว
โอ้ยไปใช้กระตาพุ่นค่ะแม่พรค่ะ
พี่พวงเพชรพวงเพชรใส่ตะกร้าสองร้อยคะแนนขอบพระคุณค
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ง่าย
ขอบคุณ
ไป
ขอบคุณค่
่ะ
พูดผมไปใช้กระตาพุ่นค่ะแม่พรไปเบิ่งใช้กระตา
ะ ง่ายง่ายง่าย
กระตาพับ
พุ่นเลย
ง่ายแล้วถอย
ค่ะกระตาพับอยู่พุ่น
กระตาพุ่น
ต้องง่ายตะแกรงเข้าไปพุ่นแล้วกัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอถอย เอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
ไปเอาไหม
ผมผมเคยมาหมองนี้แล้วผมได้กินเนาะ
ลูกบอลเด
มา
ผมก็เสียมาว่างนี่แล้วเนาะเออบัดนี้เฮาต้องย้ายบ่
เอาลูกพับมาใส่
ย้ายตะข่ายไปไว้พุ่นบ่เฮา
เอาลูกพับมาใส่ทั้งอันนั้นแกล้ง
โอ้โห
เดี๋ยวลูกบอล เอา
เออ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นถอย ถอยเออหูอยู่เดี๋ยว
ขนขาไว้เด้อพี่หมด
พี่ปีนะคะพี่ปีให้กำลังใจอยู่
เจ็บ เอา
น้องดาวสู้สู้พี่ปีบอกอ่ะน้องดาวสู้สู้
บน มา
นี่ค่ะนี่
น้องดาวสู้สู้
บน
น้องดาวสู้สู้
บนปะ ปะ ปะ
ปะไปใส่นอกโอ้ยปะไปไล่หลัง
ถอย
อืม
เอาไปตัวเฮ็ดได้
ก็ฮู้ว่าขาตายบ่ถนัดเราไปเล่นเฮ็ดหยังเอา
ถอยถอยลูกถอยยกขา
อยากลองทุกขาเนาะ
กระดิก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 ต้องเล่นขาซ้าย
พุ่น
ถอยปะ
พุ่น
บอบอบอขั้นเขียวต้องเฮ็ดให้ได้
ยกขาไป
อือ
เอาไหมเอาไหม ถอยถอย
เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดบ่ได้บ่มีคะแนนหยอดตะกร้าได้
เออเอาเจ็บ มาเจ็บ
มาลองใหม่อีกครั้ง
เจ็บอีกเจ็บอีกเอา เอา เอา ขึ้น เดี๋ยว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ใจเย็นมันไปเหยียบพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป่าเดี๋ยวยกขามันตรงๆมันเออ เอา เฮ้ยบนทุ่ง
ใส่ใส่ใส่
บนใส่
บอล
ไป
โอ้
โอ้ยมันเป่าเฮ็ด
ปล่อยใส่หลังนะครับเลี้ยงบอลบนหลังนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด
หนังสติ๊กเลยอะลูกบอลใต้หลังเจ้าของ
เอาเจ็บไหม เฮ็ดบดีเลยวะเอาไหมเอาไหม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เร็วเร็วเร็ว
เพื่อดอกแบบเนี้ย
จอดใส่กาแล้วหลาย
บ่ได้กินจ้าเทื่อดอกแบบนี้
เออ
คะแนนกับบ่มีใส่ตะกร้าพร้อมแต่เฮ็ดบ่ได้นะ
ลูกพับกับบริกิน
อืม อ่ะเสียจังได โอ้
หมุน
เล่นสเก็ตโอ้ไปแล้วกระเด็นเลย
เดี๋ยว
เล่นสเก็ต กับพูละฮุบเอ้าโอ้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 
ตึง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 
ไปบ่ได้ เอ
โอ้หาพับในตะกร้า
้ โอ้เอาปลาเข่าควันคล้องไว้เลยอะ รางวัลคนเก่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนแม่แขกจะเอาลูกพับมาให้วาซาน
เออ ทำไมไม่ได้มาไกล
อืมบางท่านบ่ได้จ้าง
นี่สีรางวัลน่ะ
เขาจะ
บ่ท่านมีคะแนนโหวตก็มาอีกค่ะ
เขาจะไปซอยคือหมู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปี
มาเด้อค่ะแม่แม่มัวแต่อาปาก
เห็นว่าคันว่าเที่ยวเขาสิก็
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปีเฮ้ยลมลมพัด
เขาก็สิไปล่อกันไปประกวดอยู่ผาดัง
เป็นสะอาดเบิ่งที่กันละ
ลมพัดผ่าดัง
สองแถวสองแถวครบครบหาไป
บ้า
อยู่บ่เป็นแล้วอยู่บ่
แล้วก็หน้า
เก่งโพดมานั่นที่นี่ได้
เป็นแล้วแต่เล่นแต่แล้ว
หน้าโรงเรียนนั่นแหละ ตั้งแต่หมู่ลูกหมู่แต่ว่าครอบครัวฉันบ่ค่อยได้ไป หมู่แต่หมู่คือหมู่เอื้อยหมู่หมู่เมียลุงสองหมู่
รุ่นรุ่นซอยลูกชายแม่ค่ะว่าสิเขาหรือบ่เขา
หลาน เพราะว่า หมู่ซุ่มครอบครัวฉันมันบ่ค่อยเขาก็อันบ่ค่อยชินดอกมันเหมือนเมียก็เป็นของลูกมันก็ แต่หมู่ซุ่มในครอบครัว ซุ่มหมู่แม่แม่ไอ้จอดมัน แต่เขาฉันก็ ซุ่มพี่น้องของเมียฉันเลย
นี้ยังไม่แน่ใจนะคะสำหรับเรื่อง
จ้ะ
หนึ่งสองเฮ้ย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 ลูกพับอยู่ไหนลูกพับอยู่ไหนลูกพับอยู่ไหน
เก่งมากค่ะโอ้ยจะเป็นไปจะผาจะพูดเนาะโอ้
ฮิว
หาแต่แนวกินเลยนะเธอ
เล่นเล่นสามขาได้ค่ะขาหน้าขางหนึ่งพ้นยกไหวอยู่เด้ว้า
โอ้จะบอดกินเธอเสียเหลือเกินนะ
พี่ลีต้องต้องย้ายลูกพับแล้วแหละ
มาให้ลูก พี่ลีต้องยืนอยู่ตรงนี้
เห็นแม่ลีไงจะมาหาแม่ลี
สวัสดีครับหรือยังทั้งยายทั้งหลานเลย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ
เก่
้
แข้งค่ะ
งจังเลยมานี่มานี่มาหายายหน่อยเร็วเร็ว
จ้า
เกื้อกูล
ตั้งหลักใหม่นะคะตั้งหลักใหม่นะคะ เออ เราเอาแม่ลีมาเป็น หลักนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
แย่งดาวกิน
มาค่ะแม่แม่ก็สามารถโหวตคะแนนกันเข้ามาได้เลยนะคะ
น้ำหอมน้ำไผ่นั่นแหละ
มาได้มาฉันอยากให้ฉันกินมาเอาเพิ่นบอกให้กินนั่งให้กินฉันอยากให้เอี้ยกินไม่เอี้ยเท่าก็เถอะ
มาแล้ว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 เอ้ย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 เอ้ โอ้ โอ้พุ่นให้แม่ลี่เก็บห่วงให้พร้อม เออแซ่บคักพุ่น
ถ้าของกินอยู่ตรงไหนเรารีบตรงนั้นเลย
เออ
ขายืนบ่ได้คนขายืนบ่ได้
ถอยถอยถอยเอาถอยก่อนถอยถอย
ข้าสเก็ตสองอันเลย
เอาไหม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 
ถอยถอยเอาไหมเอาไหม
โอ้ยเห็นของกินแล้ว
เออ ถามแม่ไพ่เบิ้งแซ่บบ่แม่ไพ่ว่าสั่น
เอ
<laughs> เต็มปากเต็มคำ
อย่านจะดาวได้ลืมเนาะเออข้ามห้าบักคุณคุณเบิ่ง
ยานดาวหยาดเอา
<laughs> เน็บ
เสียงไว้ยันดาวหยาด
เน็บไว้พร้อมติ
เน็บไว้ค่ะ
คุณพากันเสียงไว้ใส่พกขายันดาวหยาดว่าสั่น
โอ้ยเนาะ ดาวยางมาดมเบิ่งวังหนึ่งเด้กินนี่มันกินของผมตัวนี้ว่าสันว่า
อืม
แซ่บบ่แม่ไพ่หวานบ่ กรอบดีบ่
เอาตัวตรงๆก่อน
ดาวเร็วๆดาวแม่ไพ่กินหมดแล้วเร็วๆเร็วๆ
เร็วแล้วไม่ไปกินของหมดแล้ว
เออ เอาเร็วๆเร็วๆแม่ไพ่กินหมดแล้วโอ้โจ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเกสกีบ่ตรง
บ่แม่นค่ะดาว ดาวเฝ้านี่เพราะว่ายานกองเชียร์กินลูกครับ กองเชียร์รักซิมเรื่อยค่ะนี่
เอาใหม่เอาใหม่ บ่ตรงบ่ตรง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้เล่นอยู่เนี่ยละเอาเออบ้างดีดีเอาเอาเล่นมาหมุน
มามามาแม่ลีรออยู่ลูกพับรออยู่ลูกพับอยู่พี่โอ้นี่ว่างไว้ก่อนนี่ โอ้ยว่างไว้ก่อนว่าสันว่าลูกพับอยู่พี่เอารถรถไปพุ่นตีปล่อยรถเลยว่าสัน
จอดก่อนไง
หมดแล้วปะหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ห่วยห่วงคือเขาได้พอดีแต่ละหึ อ่า
นี่แบบกี่คะแนน
ที่เก็บห่วงนะคะที่เก็บห่วง ห่วงดาวนะคะห่วงดาว
ครับผม
ห่วงตาห้าดาวว่าสัน
ไม่ใช่พอเสียมเอา
พอเต็มอันไปกินเข่าวอยู่ตั้งได้กินเข่าว
มาหากินย้อนมูก็ได้หรอกหากินใส่มูก็ได้มา
<laughs>
มาผมมา
หมูเห็ดว่าเป็นเด้เราก็หากิน
หมูก็มากินน้ำน่องนี่แล้วหมูเฮ็ดบ่เป็น
เชื่อนะเชื่อนะเชื่อ
บ่ได้เป็น
มาพี่มุนจะมาลัดโกเลย
เอาต่อไปนี้จะเป็นเตะบอลนะคะ
ผู้รักษาประตู
เอาเดี๋ยว
อย่าไปเตะนั่น
มาเตะใกล้ไปมันก็เข้าเลยตัวเว้ย
อย่าไปเตะมือก่อน
ยายเฮงย่านอยู่
เตะบอลได้แต่อย่าเตะผู้รักษาประตูนะลูก
พุ่นมัวแตะมุนอยู่นั่นล่ะเด้อบอลก็สิมา
หนึ่งสอง
โอ้
เข้าไปแล้วหนึ่งประตู
เข้าแบบสวยงามมากโอ้โห
รักษาประตูลงครับ
สวยงามมากครับสวยงามมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับขาไม้ก่อน อ้าประตูลงโก ประตูลงมุมประตูลงมุมไปว่าเป็นเลยลูกที่สองแล้ว
ทางนี้แต่เขาจะเตะไปทางนู้น
คุณพี่เจนให้ร้อยคะแนนจ้า
โอ้ คุณรถคุณหมอมากเลยคุณ
ดาวเตะบอลเข่าเลย
เฮ้ยอย่าไปเตะอัดผู้ชมนะ
เอาหนึ่ง สองลูกที่สามมาจังได ประตูลงมุมโอ้ ไม่เข้าครับลูกที่สาม
ต่อศูนย์อยู่นะคะตอนนี้เย่ แล้วก็พี่เจนร้อยคะแนนแล้วก็พี่หนิงอีกร้อยคะแนนขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอาดี
คุณอ่ะผู้รักษาประตูเพื่อน
อืมเอาเต็มที่เลยดาว หนึ่งสอง
ๆตั้งดีเอามุมไหน เฮ้ยเฮ้ย
เขาบ่เขา เขาบ่เขา ลีลาครับโอ้ ลูกโด่งสวยงามมาก โอ้ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่จ้า